สวัสดีครับ ตอนนี้บ่ายหนึ่งนะครับ ตัดท่อนพันธุ์อ้อย วันนี้ตัดห้าสายพันธุ์นะครับ สำหรับที่สั่งจองไว้นะครับ ก็ทยอยเริ่มที่จะพอได้เล็ม นะครับ ลำหนึ่งก็ได้แบ่งเป็นสองท่อนสามท่อน ก็จองไว้นานแล้วนะครับ วันนี้ก็ทยอยตัดให้ บางส่วนนะครับ พอได้เล็มๆไปนะครับ ก็มีนางนวลนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้แหละ นี่นางนวล อาจจะได้สักลำนึงได้สักสามท่อน นี่ครับนางนวลอ้อย ชานป่นนะครับ ชานนิ่ม คั้นต้องมาป่นเลย น้ำ น้ำหวานอ่อนนะครับ หวานละมุน ชานนิ่มครับลำใหญ่ นางนวล น้ำท่วมได้ ทนแรงได้นะครับ อันนี้เป็น อันนี้อะไร อันนี้เหลืองเกษตรนะครับ อันนี้เหลืองเกษตรศาสตร์หกสิบนะครับ อย่าปลูกใกล้สุพรรณนะ เพราะแทบจะแยกกันไม่ออก แต่ว่ามันมันกรอบกว่านะครับ ลำก็ หัก ถ้าเราใช้ มือแบบว่าดึงโค่นถอนแบบว่าไม่ใช่ถอน เอาแบบเอาเท้าเหยียบให้มันหัก มันก็หักโป๊ะได้เลยนะ มันกรอบนะครับ แต่ว่ารากค่อนข้างเหนียวนะครับ ล้ม ไม่ง่ายนะครับ ถือว่าล้มยาก ล้มยากนะครับ ถ้าเป็นสุพรรณห้าสิบนี่คือล้มง่าย แต่หลังเกษตรศาสตร์คือ นี่ครับ มันจะพุ่งค่อนข้างพุ่งชันตรงนะครับ พุ่งชันตรงแบบนี้ ไม่ค่อยแตกแบบว่าทะแยงข้าง จะแตกพุ่งขึ้นบนแบบนี้นะครับ นี่เหลืองเกษตร นางนวลก็แตกพุ่งขึ้นบนเหมือนกัน นะครับ ไม่ค่อยออกข้าง อันนี้นางนวล ถัดมาจะเป็นอ่าลืมบอกไป เป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับ เหลืองเกษตรศาสตร์เป็นอ้อยคั้นน้ำ เคี้ยวได้นะครับ two in one อันนี้เป็นเขียวลาวนะครับ ลำใหญ่นะ เป็นอ้อยที่ลำใหญ่ เปลือกเหนียวนะครับ ไม่แตก ลำไม่แตก รากเหนียวมาก หักไม่ได้นะครับ ใช้เท้าเหยียบหักไม่ได้ ต้องใช้ ต้องตัดเอาอย่างเดียวนะครับ เพราะเหนียว รากเยอะ เปลือกเหนียว คั้นน้ำมา น้ำสีสวย นะครับ ออกโทนเหลืองอมเขียว ของผมมันเป็นออกเหลืองอมเขียว บางบางทีออกเขียว เขียวอมเหลือง <laughs> ความเข้มของสีเขียวก็จะต่างกันดินนะแต่ละพื้นที่ของผมเป็นดินทรายปนร่วนมันก็จะออกเหลืองหน่อย เขียวลาวนะครับ เคี้ยวได้นะครับ เคี้ยวได้ กอไม่ล้ม ออกดอกยากนะครับ สิบสี่ สิบสี่เดือน สิบสี่เดือน อายุ สิบสี่เดือนได้อยู่นะครับ เดือนที่สิบสี่ เย็นๆแรงๆก็อาจจะออกได้ บางพื้นที่นะครับ บางพื้นที่ ก็ไม่แน่เหมือนกัน แต่ที่ผมมัน ผมมันได้สิบสี่เดือน สิบสี่เดือน เก็บไว้สิบสี่เดือนถึงออกดอก โอเค ถัดไป ก็เป็นอันนี้สุพรรณหนึ่งครับผม ก็ตัดเป็นอ้อยคั้นน้ำพันธุ์ใหม่ของกรมวิชาการนะครับ ที่ ไม่พอนะครับ ต้องรอคิวกันยาวเลยตอนนี้ ก็ ตัดให้นะครับ นี่ยัง คนนี้ก็สั่งน้อยนะ สั่ง สิบท่อนก็เลยตัดเลย ลำหนึ่งก็ตัดแบ่งออกได้สองสามท่อนก็ตัดมาให้แถมแถมไปด้วย ก็เป็นอ้อยบำรุงบำรุงใหม่ครับ มันก็จะ ไม่รีบเหมือนก่อนหน้านี้ ในหน้าแล้งสุดๆ อันนี้มัน บำรุงขึ้นมาใหม่ มันก็จะเป็นหน่ออ้อยที่ที่สมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวแช่น้ำสักคืนหนึ่งแล้วค่อยส่ง ตาก็จะปูด ขึ้น ถ้าไปแช่ ถ้าแช่สองคืนยิ่งปูดเลย อ้อยหน้าแล้งต้องแช่น้ำนานๆ แช่ให้อิ่มน้ำเลย อันนี้สุพรรณหนึ่งนะครับ ผมมีไม่พอ ค่อยๆแบ่งแบ่งทยอยตัดไป ตอนนี้กำลังไปขยายอีกแปลงหนึ่งครับ ถัดมาจะเป็น อันนี้ เป็นเออลืมบอกไปคุณสมบัติเป็นก้อนคั้นน้ำแล้วก็เคี้ยวได้ด้วยนะครับ เปลือกเหนียว นะครับ เปลือกเหนียวเก็บน้ำเยอะ แล้วก็ ข้อดีคือไม่ไม่ค่อยมีปัญหาพวก ถ้าลำถ้ามีแตกหรือถ้ามี รูมีการเจาะของหนอนของอะไร มันจะไม่ค่อย ลาม นะครับ ไม่ไม่เป็นโรคแส้เขาเรียกโรคแส้แดงโรคที่ว่าไส้เน่านะครับ เนื้อเน่า เหมือนเหมือนเหมือนพันธุ์อื่นๆ ทุกๆพันธุ์นะ มีสุพรรณหนึ่งนี่แหละทีมที่ ถ้าโดน หนอนหรือ มีการแตกของลำเนี่ย มันจะไม่เข้าเนื้อนะครับ มันจะอยู่แค่บริเวณผิว หรือเปลือกแค่นั้นแหละ เออ ถามว่าดีไหม ก็ดีนะ ผมขยายไปเพิ่มเติมไปเรื่อยๆนะครับ <coughs> ก็อันนี้เป็นสายน้ำผึ้งแดนใต้นะครับ หน่อรุ่นนี้ค่อนข้างใหญ่ นะครับ เป็นหน่อรุ่น น่าจะ อันนี้เป็นหน่อรุ่นสามแล้ว นี่ครับ ช่วงนี้เอาปุ๋ยขี้วัวใส่แล้วก็ปล่อยน้ำไป ก็ได้ลำก็ใหญ่ขึ้นมา มันจะมีช่วงบางช่วงที่อ้อยลำเล็กนะครับ ผมก็ถ่ายลง YouTube ตลอดนะว่าช่วงไหนอ้อยไซส์ไหนขนาดไหนนะครับ ถ้า ถ้าตัดสินใจซื้อก็พิจารณาเอานะครับว่า ถ้ามันเล็กเล็กไปรีบไปก็ ผมก็ถ่ายนะ ถ้าเล็กรีบผมก็บอกเลยว่าช่วงนี้จะได้แบบนี้ในช่วงนี้ก็จะได้แบบนี้ อันนี้ก็ได้ประมาณนี้ แต่ถามว่า ใหญ่ไปดีไหมมันก็มันก็จะหนักค่าส่งถ้ามันใหญ่มาก แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เอาไปปลูกแล้วมันมีน้ำเลี้ยงเยอะก็ก็ดีก็ถือว่า ดีแล้ว นะครับ ค่าส่งเพิ่มมาอีก สิบบาทอย่างเงี้ยก็ สิบบาทยี่สิบบาทเนี้ยก็ แต่ว่าได้อ้อย ไซส์ใหญ่ๆนะณช่วงนี้นะครับ ยิ่งณช่วงนี้มันเดือนกุมภาใช่ไหม ก็จะถึงมีนาแต่ถ้าเป็นเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาเนี่ยอันนี้ฝนมาแล้ว อันนี้อันนี้จะแบบว่า ขนาดของลำอ้อยมันจะใหญ่ ใหญ่ ขึ้นไปอีกครับเพราะว่าดินมันผมใส่ขี้วัวดินมันเริ่มดีแล้ว ปรับสภาพแล้วก็มัน พวก แบคทีเรียจุลินทรีย์ไส้เดือน มันก็ทำงานเต็มที่ ยิ่งพอ ไนโตรเจนที่มากับน้ำฝนในช่วงหน้าฝนอันนี้ก็ยิ่งไปใหญ่เลยก็คือมันจะอวบ อวบมากนะครับ ในในในอ้อยในหน้าฝนนะนะมันจะอวบมาก ครับอันนี้ที่มันอวบได้ผมอัดน้ำอัดปุ๋ยนะครับ ถ้าไม่อัดน้ำปุ๋ยมันก็ไม่ได้แบบนี้มันก็จะแค่แกนเลยแหละเพราะว่า มันหน้าแล้งครับแล้งมาตั้งแต่ตุลาปลายตุลาแล้ว สี่เดือนแล้วมันไม่มีน้ำฝนตกสักครั้งเดียวนะครับเพราะนั้น ใช้น้ำบาดาลน้ำบาดาลก็มันก็เป็นตะกอนเป็นหินปูนครับมันไม่มันเป็นน้ำดิบมันไม่ได้มี ออกซิเจนที่แบบน้ำที่ จากน้ำบ่อที่มีแร่ธาตุอะไรต่างๆมันเป็นน้ำดิบรสมันก็ไม่ มันก็ ให้อ้อยยังรอดแต่ก็ไม่ได้งามมากถ้าเรารดน้ำเปล่าๆยกเว้นว่าเรามา ใส่ปุ๋ยคอก หรือปุ๋ยเคมีหรือธาตุอาหารอะไรก็ตามนะครับที่ ให้อ้อย โอเคนะครับถ้าสั่งมาช่วงนี้ก็จะได้ต้นพันธุ์ไซส์ประมาณนี้นะครับสำหรับพันธุ์ต่างๆวันนี้ก็มีนางนวลมีเหลืองเกษตร มีเขียวลาวมี สุพรรณหนึ่งแล้วก็สายน้ำผึ้งแดนใต้นะครับ โอเคนี่ก็ปลูกกล้วยคาเวนดิช พันธุ์อื่นๆ ปลูกกล้วยไว้กิน ถ้าใครสนใจก็ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง สี่ ห้า นะครับ ก็มา จองจองไว้ได้นะครับก็จะตัดให้ตามคนที่สั่งไว้นะครับ รอบที่แล้วเคลียร์สุพรรณหนึ่งไปก็ ออกไป ร้อยประมาณไม่ใช่ร้อยสองร้อยกว่าท่อนนะครับ ก็ออกไปเยอะมากเลยเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับออกไปสองร้อยกว่าท่อน แต่ไม่ได้ลงคลิปนะครับ ก็ ยุ่งด้วยนะครับตัดพร้อมกันก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิป อ่าโอเค ครับประมาณนี้ครับช่วงช่วงนี้ได้ประมาณนี้ วันนี้วันที่ วันที่ยี่สิบหกยี่สิบห้าหรือยี่สิบหกกุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ดนะครับ